สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ๋อยมาทำน้ำพริกลูกอึกค่ะ หั่นลูกอึกเป็นชิ้นบางๆค่ะ ลูกอึกมีสรรพคุณทางยาช่วยบรรเทาอาการไอค่ะ ขั้นตอนแรกก็ตำพริกขี้หนูสดกระเทียมและก็หอมแดงค่ะ เดี๋ยวใส่กะปิค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ เพิ่มความร่อยด้วยผงชูรสค่ะ เดี๋ยวใส่ลูกอึกที่หั่นบางๆค่ะ แล้วเติมน้ำปลาลงเล็กน้อยค่ะ บีบมะนาวใส่ค่ะ ชิมรสตามชอบค่ะ น้ำพริกลูกอึกเสร็จแล้วร้อยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่มารับชมจากป้าอ๋อยเขาเสด็จค่ะ